ครับ สวัสดีครับ กะช่องเกษตรพอเพียงนะครับ ครับ กะคลิปนี้สิพามาเบิ่งข้าวนี่ครับ ข้าวก็มีเสียงรถเข้าแหน่จักหน่อยเด้อครับ เพราะอยู่ใกล้ถนน ครับ ข้าวนี่เป็นข้าวหว่านห่างครับนี่ นี่ นานี่หว่านห่างครับ กะฮวงหนึ่งนี่ผมยืนนับเมื่อกี้นี่ได้ 200 เกือบ 190 ครับ เกือบ 200 นี่ครับ แต่ว่านับเม็ดลีบนำก็ 200 เนาะครับ แต่ว่ามันก็มีลีบแหน่ ประมาณ 180 นี่แหละครับ 180 เม็ดต่อหนึ่งฮวงนี่ครับ นี่ครับ 180 เม็ด นี่ครับ เบิ่งฮวงมันใหญ่ครับ นี่ฮวงเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยครับ แต่ว่าบ่ถี่เด้อครับ นี่ นี่ครับ ข้างในก็ ที่ผมยืนอยู่นี่ บ่แม่นว่ายกกล้องขึ้น เอ้ย ต่ำกล้องลงหรือจั่งใดนะครับ นี่ ไอ้ข้าวนี่มันเสมอกับคอผมเลยครับ ผมสูง 163 ข้าวนี่สูงประมาณเพียงคอผมครับ นี่ครับ ข้าวห่างมันสิสูง อยากสูงแหน่กว่าข้าวถี่ครับ แล้วฮวงก็ใหญ่ครับนี่ นี่ใหญ่แฮงครับ เบิ่งฮวงครับ ฮวงเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยครับ ก็มีล้มแหน่อยู่ครับนั่น มีล้มแหน่อยู่ ก็นี่ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พามาเบิ่งข้าวหว่านห่างครับ นี่ครับ ข้อดีของข้าวหว่านห่างครับ แต่ว่าก็บางทีหว่านถี่ก็อาจจะได้หลายกว่าก็ได้เด้อครับ มันก็แล้วแต่คนมักเนาะครับ แต่ว่าถ้าในใจผมมักหว่านห่างครับ มักห่างมากกว่า เพราะว่าฮวงมันใหญ่เนาะครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็พามาเบิ่งข้าวหว่านห่างส่ำนี้ล่ะครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ขอจบคลิปแค่เพียงส่ำนี้เด้อครับ ก็เจอกันคลิปหน้า ก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ ว่าคลิปหน้าผมจะเฮ็ดคลิปอิหยังลง ก็กดติดตามให้ผมแหน่ครับ ก็ขอจบคลิปแค่เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ